สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ รวมเล่มนะครับหวยของปีหน้านะครับของปีหกสิบเก้า ทั้งหมดยี่สิบสี่งวดนะครับก็รวมเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมฮะแล้วก็งวดแรกของปีหน้าเนี่ยปีหกเก้าเนี่ยก็จะเป็นหวยรัฐบาลก็จะออก ทุกวันที่สามสิบธันวาอยู่แล้วนะครับส่วนงวดที่สองเนี่ยก็จะไปออกสิบหกมกราคมหกเก้านะครับตัวนี้คือรูปเล่มรูปปกนะครับ แผ่นแรกนะครับแล้วนี่แผ่นที่สองนะครับ ก็จะเป็น แจ้งการสั่งซื้อหรือการแอดไลน์ แปดเจ็ดแปดสองสี่หกห้านะครับแอด ไอ ดี ไลน์ไปเพื่อที่จะ สำหรับท่านที่สนใจที่จะสั่งซื้อรวมเล่มยี่สิบสี่งวดนะครับเล่มหนึ่งก็ จะ มีจำนวนยี่สิบสี่งวดนะครับผมก็จะคิดเป็น เล่มละสามร้อยหกสิบห้าบาทก็คือเฉลี่ยวันละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับก็สนับสนุนทางช่องผมนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งทั่วประเทศเนี่ยผมก็จะส่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะค่า อี เอ็ม เอส ก็ทั่วประเทศก็ประมาณห้าสิบบาท นะครับ อันนี้ก็คือแผ่นแรกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายนะครับของ ปีหกเก้าก็คือสิบหกธันวาอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับส่วนของผมเนี่ยก็จะมี รูปปก นะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบไฟล์ ทำเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็ทำลายน้ำเป็นรูปเทพพระเสาร์ไว้ข้างหลังแล้วก็จะมีชื่อช่องniransub Channel อยู่ตรงนี้ทางซ้ายขวาของทุกทุกงวดนะครับแล้วก็นี้ก็เป็น ตัดออกมานะครับเป็นเลขเด่นวันเด่นเวลาตามทักษะวันนะครับ เพื่อที่จะดูร่วมกับเลขเด่นจากราศีแล้วก็ตำแหน่งดาวยืนในแต่ละวันด้วยนะครับก็จะเป็น สำหรับท่านที่สนใจนะถ้าสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ เพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับตัวนี้ก็ผมทำต้นฉบับเสร็จหมดละ นะครับก็หวังว่า ท่านใดสนใจก็สั่งได้ นะครับก็ขอบคุณหลายท่านนะครับที่เข้ามาสั่งแล้วก็ติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มค่า ซี พี เอ็ม ในการในการดูนะครับก็วันนี้ก็คือจะมาแจ้งประมาณนี้นะครับ อ่าลองดูกันนะครับอันนี้คือรูปเล่มรูปปก ครับสนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์ เพื่อสั่งซื้อนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับของธนาคารกสิกรไทยจริงๆแล้วจะทำทั้งบัญชีบัญชีรับเงินเนี่ยทั้งธนาคารกสิกรไทยแล้วก็สำหรับคนเก่าที่ซึ่งอยู่ในกลุ่ม ไลน์ เนี่ยก็จะมี เลขบัญชีของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วนะครับก็สนใจก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับเล่มละสามร้อยหกสิบห้าบาทนะครับเพียงแค่วันละบาทเอง นะครับสนับสนุนทางช่อง นะครับแล้วก็ค่าส่งทั่วประเทศห้าสิบบาทเป็น อี เอ็ม เอส นะครับส่งส่งแบบ อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับเพื่อให้การการตกหล่นเพื่อให้มีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับโอเคครับวันนี้ก็เข้ามา แนะนำรวมเล่ม ยี่สิบสี่งวดปี หกเก้า นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีแล้วก็ขอบคุณที่ท่านที่สนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ